สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Motorsportlives TV ครับ ก็มาอยู่กันเช่นเคยแล้วครับ กับผม เก๋ากิรติพงษ์มงและก็ทีมงาน Motorsport Live ครับ วันนี้จะพาทุกท่านไป recap แล้วก็ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ สรุปผลของการ qualify ในศึก MotoGP Moto2 และ Moto3 สำหรับการแข่งขันสนามที่ 10 ที่ประเทศออสเตรียนะครับ สนามนี้แหละครับก็ใช้ชื่อรายการว่าออสเตรียนกลางปี ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นหนึ่งในสนามที่มีทางตรงเยอะมากนะครับ นักแข่งในสนามนี้ครับต้องใช้พละกำลังเครื่องยนต์ค่อนข้างสูง เบรกหนัก เร่งออกจากโค้ง ต้องใช้พละกำลังเยอะมากจริงๆนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพานะครับ ไปติดตามผลของการ qualify กันก่อน ก็จะเริ่มต้นในรุ่น Moto2 ซึ่งนักแข่งไทยอย่างก้องสมเกียรติจันทรานั้นลงแข่งขันอยู่ แล้วก็ทำผลงานได้ดีตลอดทั้งสุดสัปดาห์ครับ มาดูกันว่า grid start ของก้องจะดีแค่ไหน ไปกันเลยครับ ที่ Red Bull Ring ครับ เป็นสนามที่ก้องสมเกียรตินั้นทำผลงานได้ดีจริงๆครับ แล้วก็ตัวเขาเองครับในสุดสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน race ที่มีความมั่นใจอย่างมากเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเลยครับไปดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในการ qualify ของ Moto2 นั้นเป็นอย่างไรครับ นี่ครับ ตัดไป Q2 เลยครับ เพราะว่าก้องเองนั้นผ่านเข้าสู่ Q2 แบบอัตโนมัตินะครับ จากการซ้อมที่ยอดเยี่ยมครับ สภาพ track แล้วก็อุณหภูมินั้นพอเหมาะพอเจาะกับการแข่งขันแล้วครับ ที่ Red Bull Ring ในรอบ Q2 ครับ มีเปโดรคอสตาสมเกียรติจันทรานะครับไอโอกุระอัลเบิร์ตอาเรนาเชเลสติโนวีเอตติ เจคดิกสันครับ ฟิลิปซาลาส โทนี่โบลิโน แอรอนคาเนต มาเรลกอนซาเลส ซอนตาฟันเดนคูเบิร์ก เฟมินาเดเกครับ แซมโลส อลอนโซโลเปสครับ และที่ผ่านเข้ามาจาก Q1 ก็มีอีก 4 คนครับ เซอร์โจกาเซีย ลูคัส ทูโลวิส เดนิฟอร์เจียครับ และก็ปิดท้ายด้วยดารินบินเดอร์ครับ นี่เป็นเปโดรคอสตาครับ เพิ่งจะสร้างสถิติใหม่สำหรับการแข่งขันในรุ่น Moto2 ครับ เวลาของตัวเองในรอบ Practice 3 มา ก้องสมเกียรติครับ ได้รับการจับตามองอย่างมากครับ Combined Practice ทำเวลามาอยู่อันดับที่ 2 และนี่ครับ teammate ของก้องครับไอโอกุระ ปีที่แล้วชนะครับ เบียดก้องนิดเดียวครับ ก้องจบอันดับ 2 ครับ เอาละครับ เริ่มต้นออกมา ช่วงของการจับเวลาครับอ้าวโห ช่วงแรกเลยครับ ก็กลายเป็นเนี่ยครับ เปโดรคอสตานั้นพลาดล้มไป พอพลาดล้มตรงนี้ครับ มันทำให้เปโดรคอสตาต้องเสียเวลาครับนำรถกลับเข้า pit เพื่อไปแก้ไข นี่ครับ ล้มลงไปตรงนี้ครับ อยู่ที่โค้ง 2A 2B ครับ เป็นช่วงของการที่เพิ่งจะออกมาเองครับสำหรับเปโดรคอสตา นี่เป็นเอกิอาโยครับ แต่มาตรงนี้ครับก้องสมเกียรติเริ่มจะค่อยๆกดเวลาครับ ค่อยๆไล่กดเวลามา เวลาดีครับก้อง ไล่กันอยู่กับทางด้านของเชเลซิโนวีเอติที่ทำเวลาขึ้นมาได้ดีครับตอนนี้เป็นผู้นำ ก้องจบรอบนี้ขึ้นมาอันดับ2ครับ ภาพจับไปที่ฮิโรชิอาโอยาม่า แล้วก็ มาต่อครับเชเล่ยังเร็วต่อเนื่องครับ แล้วก็พลาดล้มไปครับวันนี้ นี่คือแอรอนคาเนตครับ เป็นหนึ่งในคนที่ถูกจับตามองในสนามแห่งนี้ครับแต่ก็พลาดล้มไอโอกุระครับช่วง5นาทีเริ่มที่จะทำเวลาได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้นำครับโอกุระ1นาที 34.4 ครับ จากนั้นครับเปโดรคอสตา ออกมาในช่วงท้ายครับ แล้วก็ไล่กดเวลาตรงนี้เนี่ยลุ้นหนักเลยครับทางด้านของอาโอยาม่า แล้วดูเวลาของเปโดรคอสตาครับกดเวลาเร็วขึ้นอย่างต่อเนื่องขึ้นมาเป็นผู้นำได้ครับ พลาดล้มในช่วงแรกแต่ออกมาแล้วก็กดเวลาได้ดีอย่างต่อเนื่อง รอบนี้เร็วขึ้นอีกครับนาที 34.040 เอกิอาโยหันไป คุยกับทีมงานเลยครับนี่ไงครับเด็กผม คราวนี้ก้องสมเกียรติจันทราครับช่วงท้ายเวลาค่อนข้างดีเลยครับผ่าน2 sector มา แต่น่าเสียดายที่ไปติดท้ายรถแข่งของเซอร์โจกาเซีย พอติดท้ายปุ๊บ ก้องเองทำให้เสียเวลาตรงนี้ครับเพราะกาเซียเองไม่เร็วครับ พอไม่เร็วปุ๊บโอ้โหเวลานั้นบวกเข้ามาครับ สุดท้ายก้องในรอบนี้ครับ ขยับขึ้นมาอันดับ4แต่กลุ่มหลังก็เร็วขึ้นมาครับแซมโลพลาดล้มไป เอาคอสตาเร็วขึ้นมาอีกหน่อยครับนาที 33.934 ดิกสันขยับขึ้นมาอลอนโซโลเปสไปพลาดล้มในช่วงท้ายครับ นี่ครับเจคดิกสันขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่4ขณะนี้ก้องสมเกียรติครับจบอันดับ5แล้วครับ คนที่คว้า pole ไปครองก็คือคนนี้ครับนาที 34.040 เปโดคอสตา ช้ากว่าเวลาที่เขาทำไว้ในรอบ practice ที่ 3 อยู่ 0.5 ครับ สรุปผล qualify ครับในรุ่น Moto2 ก็กลายเป็นคนนี้ครับเปโดคอสตาครับเร็วจริงๆครับคว้า pole ไปครอง1นาที 34.040 ครับตามด้วยอาโกคุระครับอันดับที่3เชเลซิโนวีเอติ อันดับที่4เจคดิกสันครับ5ก้องสมเกียรติจันทราครับ ผมเชื่อว่าในสุดสัปดาห์นี้ไม่ใช่ปัญหาของก้องที่จะไล่ขึ้นโพเดียมแต่ต้องมาดูในกลุ่มหน้าแล้วครับว่าจะมี race pace ดีแค่ไหนถ้าเปรียบเทียบเรื่องเวลาซ้อมก้องทำได้ดีกว่านี้นะครับก้องสามารถกดเวลาลงไปถึง1นาที33ได้ แต่ว่าในช่วงของการ qualify นั้นทั้งธงเหลืองแล้วก็ traffic ที่ติดอยู่ทำให้ไม่สามารถได้รอบที่ดีที่สุด grid ที่6ครับเป็นของเฟมินอัลเดเก7โทนี่อโบลิโนครับ grid ที่8ครับ อัลเบิร์ตอารีนาส grid ที่ 9 เป็นของมาริโอกอนซาเลสครับ grid ที่ 10 ครับเป็นของแอรอนคาเนต11 อลอนโซโลเปสครับ 12 ฟิลิปซาลาส 13 ซอนต้าฟันเดนคูเบิร์กครับ 14 แซมโล 15 ดารินบินเดอร์ grid ที่ 16 เซอร์โจกาเซียครับ 17 เป็นของเดนิสฟอร์เจีย 18 ลูคัสทูโลวิต grid ที่ 19 แล้วครับเป็นของอีซานเกรา 20 โบเบนซาไนเดอร์ครับ 21 เนี่ยเป็นของโจโรเบิร์ตครับ ตามด้วยบอฮาโกเมส มาร์กอสรามิเรส แล้วก็รอรินสกินเนอร์ grid ที่ 25 ครับ เจอร์มี่อัลโคบา กลุ่มท้ายก็มีตรงนี้แหละครับ มีอัลเบโตเซรา โคตะโนซันเนะนะครับ รวมไปถึงแมทเทียราโต้ครับ ต้องมาลุ้นกันดูนะครับ นี่ครับเจ้าของ pole เปโดอคอสตาขณะที่ก้องสมเกียรติจันทราออกสตาร์ทในแถวที่ 2 เป็น grid ที่เขาเคยทำได้ในปีที่แล้วและขึ้นโพเดียมอันดับ 2 ปีนี้ออกสตาร์ท grid ที่ 5 เหมือนเดิม โพเดียมแรกจะมาถึงหรือไม่ต้องไปติดตามกันดูครับ 17:20 น.สำหรับการแข่งขันในรุ่น Moto2 ทีนี้มาดูผล qualify ในรุ่น Moto3 กันหน่อยนะครับ Moto3 เป็นคนนี้แหละครับที่ได้ pole แรกของตัวเองใน การแข่งขันกับฤดูกาลที่เป็น rookie ครับคอลินเฟเยอร์ครับ ก็กดเวลามาตรงนี้ครับ1นาที 41.486 ตามด้วยแดเนียลฮอกาโดแล้วก็เดนิสออนจู ขณะที่เจ้าเม่มาเซียครับจบอันดับที่ 4 ตามด้วยโฮเซ่อันโตนิโรดาอันดับที่ 5 อันดับที่ 6 เป็นของริคาโดรอสซี่ 7 ครับดาวิดอลอนโซ 8 เป็นของอายุมุซาซากิ 9 โจเคียวโซครับ grid ที่ 10 ดาวิดมุนยอส 11 เซฟาโนเนป้าครับ 12 ทัตสุกิซูซูกิ 13 เป็นของเรลซูเอะยามานากะครับ grid ที่ 14 ครับโรมาโนเฟนาติ 15 สกอตออกเดน 16 เป็นของ มัตเตโอเบอร์เตลลี่ครับ 17 ทาโยฟูรุซาโตะ 18 อิวานโอโตล่าครับ 19 ดิโอโกโมเรรา 20 เป็นของสราลีฟุตดินอัสมาน 21 ไกโตโทบะครับ 22 ชาเบียอาติกาส 23 เป็นของ ทางด้านของโน เดดวิลเลอร์นะครับ grid ที่ 24 ครับฟิลิปโปฟาริโอลี่ 25 ดาวิดอลอนโซ 26 เป็นของอนาคารัสโกครับ 27 มาริโออาจี 28 โจชัววัตลี่ครับ ขณะที่ grid ที่ 29 ครับ ชัชกรบัวศรีนักแข่งชาวไทยลงบิด wild card ในสนามนี้เป็นครั้งที่ 2 นะครับอยู่ใน grid ที่ 29 30 ปิดท้ายด้วยลอเรนโซเฟลลอนครับ ส่วนในรุ่น MotoGP ครับการ qualify ตรงนี้แหละครับตำแหน่ง pole เป็นของฟรานเชสโกบัญญาย่าแหละครับ1นาที 28.539 อันดับที่2มาริกเบียเลสครับอันดับ3แบรดบินเดอร์ 4 แจ็คมิลเลอร์ครับอันดับที่5อเล็กมาเกส 6 ลูก้ามาเรนี่ 7 มาโกเบเซคีแล้วครับ grid ที่ 8 เป็นของมิเกลเรรา grid ที่ 9 ฟาบิโอกวาตาราโรนะครับแล้วก็ grid ที่ 10 มาอยู่ตรงนี้แล้วครับเป็นของโยฮันซาโก้ 11 อเลเชสปาการโรนะครับ 12 ฮอกเก้มาติน 13 ครับเป็นของโปเอสปาการโร 14 เอเนียบาเซนี grid ที่ 15 ฟรังโกมอนเวลลี่ครับ 16 โจอันเมีย 17 ราอูเฟรนันเดส grid ที่ 18 นะครับเป็นของทางด้านมาร์ค มาเกสครับได้ออกตัวตรงนี้ครับ grid ที่ 19 ทากะนากามิ 20 ไฟโบดิ จิอันนันโตนิโอ 21 อิเคเลโกนา 22 ออกุสโต เฟรนเดสแล้วก็ 23 นะครับเป็นของนักบิด wild card ลอเรนโซ ซาบาดอรีนะครับนี่คือ grid start ในรุ่น MotoGP ครับ กับการแข่งขันในรายการ ออสเตรียนกรังปรี MotoGP ก็จะออกสตาร์ทในเวลา 19 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทย มาติดตามกันดูแล้วครับว่า ใครจะสามารถคว้าชัยชนะในแต่ละรุ่นไปครองนะครับวันนี้หมดเวลาของ Motorsportlives TV แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมกับวิรพงษ์หงและทีมงานต้องลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15